สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับฉลาม เฮ้ยเอาฉลามไหนฉลามวิ่งเนี่ย เออเอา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 ฉลามวิ่งตรงกลางเลย เออกับซุปเปอร์ฮีโร่ของเราตัวนี้ อิดหน้ามันเอาหน้ามัน อ่า นี่นี่นี่ โอ้คนนี้มีไฟครับมีไฟตัวนี้อ่าเต้นข้างหลังเต้นข้างหลัง อ่าเนี่ยจะมาดูคิงคองครับคิงคองของเรา โอ้โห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  อ้าวควายควายตัวนี้ควาย โอ้ ควายตัวนี้ อ่าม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 ันจะมาชักเขย่อแข่งกันนะครับอ้าวลองดึงนะครับลองดึงนะครับ เอาเอาโอ้ เอาดึงนะครับดึงนะครับเอา ใครจะเก่งกว่ากันดูสิ เอาเอาโอ้ โอ้เหมือนควายครับควายโอ้ ควายตัวนี้ดึงแรงมากครับเอาเอาโอ้โอ้ โอ้โอ้เอามาสู้ข้างนอกดีกว่าเอาสู้ข้างนอกดีกว่า เอาสู้ข้างนอกดีกว่า เอาโอ้โอ้ โอ้โอ้ล้มไปแล้วนี่ เอาร้องกันแล้วก็ถีบหัวมันถีบหัวมันเน่เน่เน่ โอ้ อ๋อ เจ้าคิงคองตัวนี้อ่อนแอมากครับอ่ามามาสู้กันนี้สู้กันนี้ เอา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 สู้กันก็โดนควายครับ โอ้ควายตัวนี้เก่งจริงนะโอ้ชนเข้าไปเลยนี่ โอ้ เอาลาบด้วยกันเอาเอา เอาไล่ชนนะครับเอาเอาเอาเนี่ย เอา เอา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  มามาให้ควายสู้กันเองนะครับเอาลองควายประลองกำลังกันเองนี่ครับ เอา เอาเอาโอ้โอ้โอ้ นี่สู้กันดูเดือดมากครับอ๋อ เจอฮีโร่เราดีกว่า โอ้ มีอะไรครับอ๋อ เอ้ อะไรครับสิงโต สิงโตอ๋อสิงโตเจอควายไหมครับ นี่นี่ไอ้เอาเอา เอาเอา โอ้เอา ช้างมาช่วยสิงโตครับอ่า เออฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย